ภัยพิบัติน่ากลัวนะฮะน่ากลัวมากถึงชีวิตโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็นก็กลายเป็นสิ่งที่เราเจอและอนาคตมันจะหนักหน่วงมากกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่รอบๆที่เราอยู่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่าประเทศไทยมันเสี่ยงอย่างเดียวอะฮะง่ายๆเลยจากโลกร้อนเนี่ยก็คือน้ำท่วม ซึ่งคำว่าพื้นที่เสี่ยงไม่ใช่หมายความว่าระดับหาดใหญ่นะฮะอย่างบ้านผมอยู่เอกมัยทองหล่อเนี่ยน้ำมันก็เคยฝนตกน้ำท่วมเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของคนกรุงเทพแต่ละพื้นที่มีความเสี่ยงแตกต่างกัน ฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถตกหนักได้ในแทบทุกพื้นที่ฝนระดับ300 400 500จนถึง600มิลเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วในยุคนี้ยกตัวอย่างเช่นอย่างปีนี้เนี่ยจริงๆก็เตือนกันมาพอสมควรแล้วว่าเป็นปีลานีญานะครับลานีญาเริ่มต้นแล้วก็จะไปจบเอากุมภาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย
ครับ 69
มันก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกชุกเป็นพิเศษถ้าเกิดเราไม่กลัวแล้วเราก็จะตกเหตุการณ์ที่ไม่รู้ตัวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อาจารย์ครับเชื่อว่าอาจารย์พูดไปหลายๆครั้งแล้วแหละเรื่องบทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้แต่อยากให้อาจารย์ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับว่าเอาจริงๆแล้วเราเรียนรู้อะไรจากข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติเองหรือว่าจากตัวบุคคลตัวระบบเองก็ดีครับอาจารย์ครับผม
เราเรียนรู้เยอะเลยนะฮะ อย่างแรกสุดก็คือภัยพิบัติน่ากลัวนะฮะน่ากลัวมากถึงชีวิต อันที่สองก็คือโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็นก็กลายเป็นสิ่งที่เราเจอนะครับ อดีตไม่ใช่ปัจจุบันนะครับและอนาคตมันจะหนักหน่วงมากกว่านี้นะครับ ข้อที่3ก็คือบางครั้งเนี่ย ระบบของเราเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วยนะครับจะพึ่งเฉพาะคนอื่นมันก็อาจจะพาเราไปสู่ความผิดพลาดที่ไม่สามารถจะย้อนอดีตคืนมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันก็ไม่สามารถช่วยเอาอะไรหลายอย่างกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยนะครับซึ่งการพึ่งพาตัวเองก็หมายความว่าเราก็ต้องเริ่มศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่รอบๆที่เราอยู่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่าประเทศไทยมันเสี่ยงอย่างเดียวฮะง่ายๆเลยจากโลกร้อนเนี่ยก็คือน้ำท่วมอย่างอื่นเนี่ยว่ากันไปแล้วกันเราคงไม่มีฮีทเวฟหรืออะไรนะฮะแต่หลักๆของเราก็คือน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าโอกาสที่น้ำ
ครับ ครับ
เราเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า ซึ่งคำว่าพื้นที่เสี่ยงไม่ใช่หมายความว่าระดับหาดใหญ่นะฮะอย่างบ้านผมอยู่เอกมัยทองหล่อเนี่ยน้ำมันก็เคยฝนตกน้ำท่วมเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของคนกรุงเทพหรือคนเชียงใหม่คนน่านเขาก็มีความเสี่ยงของเขาแต่ละพื้นที่มีความเสี่ยงแตกต่างกัน ฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถตกหนักได้ในแทบทุกพื้นที่ฝนระดับ300 400 500จนถึง600มิลเนี่ยมันเป็นไปได้แล้วในยุคนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันตกลงมาแถวบ้านเรามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแถวบ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยถ้าอย่างบ้านผมจะเป็นติดน้ำอย่างหาดใหญ่เป็นไปได้ไหมเอกมัยไม่เป็นไปไม่ได้แต่น้ำเข้าบ้านข้าวของเสียหายรถท่วมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดอย่างหาดใหญ่มันเป็นแอ่งกระทะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็ยังเยอะกว่าเพราะว่ากรุงเทพมันไม่มีภูเขาขณะที่หาดใหญ่มีภูเขาอยู่รอบๆน้ำก็ไหลลงมาจากเขาลงมารวมกันซึ่งแต่ละคนก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงของพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยเองนะครับว่ามันเป็นอย่างไรมันทำอย่างไรจากนั้นเนี่ยเมื่อมันเริ่มมีคำเตือนยกตัวอย่างเช่นอย่างปีนี้เนี่ยจริงๆก็เตือนกันมาพอสมควรแล้วว่าเป็นปีลานีญานะครับลานีญาเริ่มต้นแล้วก็จะไปจบเอากุมภาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย
ครับ 69ครับ
มันก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกชุกเป็นพิเศษพวกเราก็คงจะทราบกันแล้วมันก็เห็นภาพตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว ที่กรุงเทพนะฮะที่ภาคกลางที่หลายแห่งที่มีฝนตกล่าแล้วก็ฝนตกไม่ยอมหยุดสักทีนะฮะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาคใต้ก็จะคงจะโดนฝนหนักนะฮะนอกจากนั้นก็ความเสี่ยงเรื่องโลกร้อนก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าฝนมันน้ำทะเลมันระเหยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฝนมันก็ต้องหนักขึ้นเรื่อยๆอากาศมันจุไอน้ำได้มากขึ้นแล้วก็ยังมีจังหวะถ้าเกิดมันเกิดฝนแช่จังหวะโป๊ะหยุดอยู่กับที่ร่องมรสุมไม่เคลื่อนที่เมฆยืนเมฆอยู่กับที่หลายๆวันเหตุการณ์มันก็เป็นในภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่นะฮะภาคใต้ตรังสตูลต่างๆก็โดนผลกระทบกันหมดเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ เหล่านั้นเนี่ยเราก็จะพอมองเห็นภาพอยู่บ้างนะครับ ว่ามันจะเกิดแล้วนะเพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมการในการป้องกันในการรับมือรวมถึงเรื่องของการอพยพถ้าเกิดเราเป็นพื้นที่กลุ่มเปราะบางเป็นพิเศษเช่นมีผู้ป่วยติดเตียงพ่อแม่ชรา
ครับ
อันนั้นต้องระวังหนักขึ้น ถ้าเกิดมันดูไม่มั่นใจก็ต้องถอยก่อนไม่งั้นพอมันติดแล้ว มันลำบากยิ่งกว่าคนปกติหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเรามีภาระเช่นน้องหมาน้องแมวพวกนั้นก็ต้องวางแผนกันให้รอบคอบหรือท้ายสุดจะต้องปลดโซ่หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไอ้ที่เขาบอกมากับไอ้ที่ความเป็นจริงที่เรามองดูไปรอบๆข้อมูลรอบๆน้ำมาแล้วแต่ยังบอกว่าสบายสบายอยู่เนี่ยบางทีเราก็ต้องตัดสินใจเองนะฮะเราจะเอาชีวิตของเราไปฝากกับคนอื่นไม่ได้ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงก็ต้องศึกษาครับ
ครับ
<laughs> อันนี้ผมบอกไม่ได้
อืม
ทุกคนก็ต้องพยายามหาข้อมูลศึกษา หรือไม่ก็ลองดูว่าเขาก็มีเตือนกันบางเพจบางอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม
ครับ
มาศึกษาของเราดู ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าเป็นผู้ประสบภัย กติกามีอยู่ง่ายมากเลยครับ อย่าเป็นผู้ประสบภัยตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว เพราะเมื่อเราเป็นผู้ประสบภัยไม่สามารถช่วยตัวเองได้เนี่ย ต้องรอให้คนอื่นไปช่วยเหลือเนี่ย เราก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นกันอยู่ณวันนี้นะครับ แล้วก็มันมาฉับไวมากนะฮะ ชั่วโมงเดียวอาจจะเข้าแล้ว น้ำอาจจะสูงเกินกว่าที่เราคาด น้ำอาจจะมาถึงเราทั้งที่เกิดมาไม่เคยเห็นว่าน้ำมาถึงเรา เพราะฉะนั้นพวกนั้นก็คือความเสี่ยงทั้งนั้น เราต้องจำลองเหตุการณ์ในลักษณะของ worst case scenario หรือเลวร้ายที่สุดไว้ เสมอว่าถ้าเกิดมาน้ำมันถึงจริง เราจะทำอย่างไร ถ้าเกิดเราออกไม่ได้จริง เราจะต้องเตรียมอะไร แล้วก็เตรียมการสิ่งเหล่านั้นไว้ล่วงหน้า ถ้าเราต้องติดน้ำ 5-6 วัน ปกติในเมืองไทยเนี่ย เท่าที่สังเกตไม่ว่าจะเป็นเชียงราย เชียงใหม่ น่าน หรือตามเมืองนะฮะ นี่พูดเฉพาะในเมืองนะครับ หรือหาดใหญ่อย่างเนี้ย เขาเรียกน้ำท่วมฉับพลัน แฟลตเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณ 4-5 วัน เพราะงั้นถ้าเกิดเราเตรียมเสบียงสำรองได้เป็นอาทิตย์เนี่ย เราก็น่าจะสู้ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายต่อหลายข้อที่ให้พูดคงไม่หมดหรอกครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า
ครับ
ผมต้องพูดตามตรงว่าถ้าเกิดถามว่า แล้วเมื่อไหร่เราจะมีระบบที่รับมือกับ ฝนอย่างนี้ได้ คำตอบคือผมไม่คิด ฝนอย่างนี้ 10 ครั้ง
อืม
เราอาจจะรับไป8แล้วก็ทะลุเอาไม่อยู่2ซึ่งไอ้เอาไม่อยู่2เนี่ยมันก็จะทำให้เราเดือดร้อน อันนี้พูดจากที่เห็นกันทั่วโลกนะฮะ อเมริกาก็เคยท่วมเสียชีวิตไม่รู้กี่ร้อยคน ญี่ปุ่นก็ท่วม
อืม
เกาหลีก็น้ำไหลลงรถไฟใต้ดินก็เห็นกันอยู่ในเมืองทั้งนั้น นิวยอร์กก็ท่วม เพราะฉะนั้นมันคือเราไม่สามารถจะยกระดับการป้องกันน้ำของเราไล่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนทัน มันแรง มันเร็ว มันเยอะ ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยต้องมี ไม่ใช่ไม่มี เพราะถ้าเกิดไม่มีเนี่ย10เอาไม่อยู่เลยอย่างเงี้ย ยิ่งแย่กันใหญ่ เพียงแต่ว่าให้ตายเนี่ย มันก็จะต้องมีทะลุมา แล้วยิ่งในอนาคตฝน600อาจจะเกิดทุกปีละครั้งอย่างเงี้ย เพื่อจะ2 ครั้งสำหรับบางภาค
โอ้โฮ
ผมไม่มีใครรู้ คือก่อนหน้านี้พูดสัก10กว่าปีก่อนเนี่ย
ครับ
ผมพูดฝน600ไม่มีใครเชื่อผมนะครับ บอกบ้าเหรอ
<chuckles> ไม่มีทางใช่ครับ <chuckles>
แต่มันก็เกิดแล้วอ่ะ เข้าใจไหมก็มันก็เกิดแล้ว
ใช่ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราก็คือเรากลัวฮะ
อืม
คือถ้าเกิดรับภัยพิบัติโลกร้อนเนี่ยทำได้อย่างเดียวคือกลัว ยิ่งกลัวยิ่งดี
อืม
มันไม่มีทางอะ มันก็ต้องกลัว ถ้าเกิดเราไม่กลัวแล้วเราก็จะตกเหตุการณ์ที่ไม่รู้ตัวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ